ชาวราศีกันย์ครับเกิดเรื่องที่คนโฟกัสเป็นพิเศษครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะดวงชะตาตั้งแต่ วันที่5ถึง11นะครับเพื่อนๆนะฮะ จังหวะดาว ในช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของใครหลายคนที่ต้อง ทำงานนะครับแต่บางคนไม่ได้หยุดเลยนะฮะแต่สิ่งที่เห็นและเด่นชัดอย่างหนึ่งคือ มันมีคือดาวประจำตัวของเราคือดาวพุธนะฮะโคจรอ่อนพลังนะครับฉะนั้นช่วงนี้จะเจอ คนโยนงานมาให้เจอภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต้องแบก เจอปัญหาขลุกขลักนะครับมากมายหลากหลายอย่าง เรื่องแรกปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับงานเก่าๆที่ค้างคาต้องเอามาทำอย่างที่2คือคนนะครับนี่ที่ทำงานอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าเป็นหัวหน้ากันเลยนะฮะบางทีไม่เข้าใจเรา โยนงานที่ยากๆมาให้ บางครั้งอาจจะเจอ เรื่องของครอบครัวนะฮะช่วงนี้ดาวประจำตัวของเราโคจรขยับนะฮะอยู่ในตำแหน่งของครอบครัวนะครับแต่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ขยับอีกแล้วนะครับแต่บอกให้ฟังก่อนว่าโอเคช่วงนี้นะ บางทีปัญหามันมา2รูปแบบเลยคือ บ้านกับที่ทำงานนะฮะ และส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องคนนะครับมันมีข้อดีคือ1มีคนช่วยเหลือถึงมีปัญหาก็เถิด ข้อ2เรายังรับมือได้ดีเราอาจจะไปชาร์จแบต พลังงานพิเศษมาทำให้แก้ปัญหาและเคลียร์ปัญหาได้ไว 3ช่วงนี้มุมดาวประจำตัวของเราโคจรอยู่คู่ทั้ง ดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวศุกร์นะฮะมันเป็นกลุ่มดาวที่ มันเหมือนกับเรา อยู่กับกลุ่มเพื่อนเพื่อนคนไหนที่โอเคกับเราหรือเพื่อนคนไหนที่ไม่โอเคกับเราช่วงนี้มันกอดคอกันอยู่มันแปลว่า เหมือนกับสามวดีสิวันไข้นะฮะบางทีเราจะเจอหงุดหงิดเกี่ยวคน หงุดหงิดเกี่ยวกับการสื่อสารหงุดหงิดเกี่ยวกับนิสัยใจคอหรือพฤติกรรมใครบางคน แต่ข้อดีเดี๋ยวก็เคลียร์ ได้ดีเพราะว่าอย่างที่บอกเหมือนเพื่อนที่หมั่นไส้หรือไม่ค่อยชอบหน้ากันกับเพื่อนที่โอเคกันนะฮะตอนนี้กอดคอกันอยู่มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามเดี๋ยวจะมีเพื่อนหรือมีคนมาช่วยถ้าเราเปรียบเทียบกับชีวิตประจำวันมันก็เป็นรูปแบบของงานหรือภารกิจต่างๆนะครับที่ต้องพบต้องเจอต้องทำเราจะหงุดหงิดเกี่ยวกับคนเป็นพิเศษ แต่เดี๋ยวสักพักหรืออีกสักระยะหนึ่งก็จะมีคนมาช่วยมีคนมาจัดการมีคนมา รับมือแทน หรือมีคนมาให้คำปรึกษานะฮะฉะนั้น ดูทรงและเรื่องงานสังเกตดีๆมักจะมีปัญหา ก่อนเสมอแล้วค่อยเจอทางแก้ทางออกในเวลาต่อมานะครับการโฟกัสเรื่องต่อมาคือเรื่องของเงินทองนะครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์คือดาวเด่นโคจรอยู่ในตำแหน่งครอบครัวแสดงว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิก ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายฉับพลันนะฮะมันจะอยู่ในเกี่ยวข้องเรื่องของครอบครัวเป็นพิเศษนะฮะดังนั้นถ้าดูภาพรวมมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะครับในระยะนี้มันมีข้อดีอย่างนะฮะถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามจะมีตัวช่วยมีทางแก้ทางออกหรือบางทีคนในครอบครัวมีปัญหาเราสามารถช่วยบางเรื่องได้ แม้แต่ตัวเราเองมีปัญหาดาวมิตรก็คือครอบครัวหรือคนในครอบครัว ยังสามารถมาช่วยในเรื่องสำคัญสำคัญให้กับเราได้นี่คือจังหวะดาวที่เด่นนะครับมุมดาวต่อมาฮะช่วงนี้ระมัดระวังถ้าโฟกัสนะฮะคือสุขภาพร่างกายนะครับมันมีดวงป่วยไข้ไม่สบายเล็กๆน้อยๆมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือมีเหตุให้ หงุดหงิดอารมณ์นะกับใครบางคนที่มักเป็นประเด็นกับเรานะฮะเพื่อนๆก็แน่นอนว่าคนเราบางทีมันก็จะมีใครบางคนที่ มักทำให้เรา เหนื่อยใจมักทำให้เราไม่สบายใจหรือมักทำให้เราน้ำตาไหลนะฮะ สัปดาห์นี้ต้องระวังเขาคนนั้นนะครับ บางทีมันก็มีเรื่องอะไร จะปกติหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าอ่ะทรงดาวมาลักษณะแบบนี้บางทีอย่าไปต่อล้อต่อเถียง เรื่องการทะเลาะ อย่าไปจับผิด หรือบางทีไม่อยากจับผิดแต่รู้ๆบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเดี๋ยวข่าวสารมันมาเองอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ บอกให้ฟังนิดนึงว่าโอเคช่วงนี้เรื่องของความรักเรื่องของคนใกล้ตัว อาจจะทำให้เราเหนื่อยใจนิดนะฮะในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยคำว่าโฟกัสหมายถึง เราอย่าไปทุกข์ร้อนกังวลมากเกิน เราจะค่อยๆแก้อะไรไปทีละเรื่องนะฮะโอเคครับช่วงนี้หาตังค์ก่อน มุมดาวหาตังค์กัน เรียกว่าค่าใช้จ่ายจุกจิกมาช่วง ปีใหม่ที่ผ่านมารายจ่ายเยอะนะรายจ่าย ทั้งกินเที่ยวบางคนอาจจะใช้เกี่ยวกับครอบครัวเยอะนะฮะจากนั้นช่วงนี้มาใช้เวลาเกี่ยวกับครอบครัวนิดนึงครับแล้วก็เรื่องของการเคลียร์งานรู้ไหมครับจุดเด่นในช่วงสัปดาห์นี้คืองานเด่น ผลงานโดยรวมถือว่าน่าพอใจ ผู้ใหญ่เมตตา มีโชคที่คาดไม่ถึงหรืออย่างน้อยการคุยเรื่องสำคัญถือว่ามีความคืบหน้า การหารายได้พิเศษเด่น การทำเรื่องสำคัญในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะต้องเคลียร์งานหรือรับผิดชอบหน้าที่การงานใหม่ๆ ช่วงนี้ผู้ใหญ่เมตตานะฮะ ผมเลยบอกเพื่อนๆครับช่วงนี้โฟกัสเรื่องงานดีกว่าเนาะ แล้วก็โฟกัสเรื่องของการหาตังค์และผู้ใหญ่เมตตาช่วงนี้จะคุยเรื่องสำคัญกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ ก็มีดวงสำเร็จครับมุมดาวอีกระยะนะฮะในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าระวังสุขภาพร่างกายไม่พอบางทีคนในบ้านป่วยแค่ไม่สบาย สัปดาห์นี้มีเรื่องมารุมมาตุ้มหลายเรื่องนะทั้งเรื่องดีๆ ก็มีเข้ามาด้วยคืองานหรือค่าใช้จ่ายส่วนตัวก็ยังพอหมุนได้แล้วก็มีความก้าวหน้าในภารกิจงานส่วนตัวและงานประจำ แต่ความรักอาจจะตึงๆหน่อยแล้วก็ ระวังคนเข้าใจผิดแล้วก็ระวังมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กน้อย มุมดาวอีกอย่างครับในระยะนี้นะมันมีดวงได้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆเพื่อนๆจะมีไอเดียในการริเริ่มอะไรก็ตามสามารถเริ่มในช่วงจากนี้ไปได้นะฮะเลขมงคลครับมีดังนี้ครับ 3 5 7 1 เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข8สีฮะ มีสีเขียวเหลืองดำส้มสีที่เรื่องเรียกหรือมันไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีม่วง วันที่ดีครับมีวันอังคารพุธแล้วก็วันอาทิตย์ วันที่ติดติดขัดขัดกิ๊กกิ๊กกักกักคือวันศุกร์ฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้เคลียร์และทำความสะอาดห้องนอนนะฮะให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาเท่าที่ทำได้นะครับโชคดีมีความสุขนะฮะ Happy New Year ครับ สวัสดีครับ